สวัสดีจ้า สวัสดีวัยรุ่นสายปั่นกันทุกๆคนด้วยนะคะ อยู่กันที่ช่อง Jane Me II นั่นเองนะคะคุณผู้ชมกับเกม Gate of Olympus นั่นเองนะคะ เทพสูตรนะคะ เทพแห่งความมหาพลัยนะทุกคนจัดมาทุนที่ 15,000 นะ เราไม่ต้องเยอะนะรอบนี้มาเล่นแบบ กินน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม จุ่มน้ำจิ้มแล้วกินน้ำจุ่มว่ากันไปนะทุกคน โอเค bet ไปเลยแล้วกันที่ bet 140 นะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ ไม่แนะนำให้ทำตามอย่างเช่นเคยนะทุกคน เสียงเจ๊เจนดังไปหรือเปล่า เสียงเกมอะเสียงเกมอะขออนุญาตลดนิดนึงไม่รู้แหละแม่งอัดไปแล้วช่างมัน ไป ดังไม่ดังก็แล้วแต่นะคะ หูคุณผู้ฟังนะไม่ใช่หูเจนนะคะทุกคน โอเค <laughs> หยอกหยอกนะหยอกหยอก หยอกหยอกเด้อ เท่าไหร่มา 14,000จัดให้นะคะทุกคน นี่เต็มเต็มนะพี่เทพ โอ้ ก่อนหน้านี้เจนได้คูณ100นะคะ ถ่ายลงกลุ่ม คูณ100มาเต็มเต็มคูณ100คูณ15กับคูณ10คิดดูดิว่ามันจะแตกเท่าไหร่ แตกนะคืนทุนนะกำไรด้วย สรุปเจนหมดนะเพราะว่าเจนโลภนั่นแหละขอบคุณ เลยไม่ได้แบบไม่ต้องลงแล้วกันคลิปอะแม่งมีแต่คลิปเสียไอ้ห่า ก็มีคุณผู้ชมบอกอยู่นะเอ้ยเจทำไมแบบเจเล่นได้ตลอดเลยอะไม่เคยลงคลิปเสียเลยนะช่องเจเนี่ยทั้งสองช่องเนี่ย มาดูบินด้านหลังแล้วกันนะกว่าจะได้แต่ละคลิปเจ๊ก็ฝากไป 5-6 บินเหมือนกันสภาพก็บอกอยู่ว่าฉันเสียฉันเสีย ให้รับชมเพื่อความบันเทิงตอนได้ก็ได้นะจะให้ลงก็ได้นะคลิปเสียนะลงอย่างเดียวเลยเอาไหมล่ะจะมานั่งดูไหมล่ะ <laughs> ก็คงไม่มีใครมาบ้านนั่งดูทุกคนนะทุกคนสภาพ อย่างนั้นแหละ เหมือนกันเหมือนทุกช่องนั่นแหละทุกคนกว่าเจนจะได้แต่ละคลิปนะมันไม่ใช่แบบ เฮ้ยเจเจนแบบแม่งแบบเดียวได้เลยว่ะดูดิเจเจนเล่น3 นาทีได้ มึงพูดก็พูดนะคะคุณเล่นเอาตังค์นะกูไม่ได้เล่นเอาเพื่อความมันนั่นแหละขอบคุณ ไปพูดไม่พอก็ต้องขออภัยด้วยนะรับชมเพื่อความบันเทิงเด้อพิจารณาด้วยเจ๊ก็มีหลายบุคลิกทุกคนคนเราก็เหมือนกันนั่นแหละนะ ไปคูณ16นี่แต่ว่าสูตรเอาเรื่องจริงอะไม่อยากพูดเยอะ อ่ะเซนเซมา 24,000 เอามันเอาอยู่ได้นี่เฮ้ยทำไมคือมีแต่ตัวแพงนั่นแหวนลงอีก500 600ไปคูณ2ปาดคูณ18เอาเด้อ เอาเด้อพี่น้องนั่นจัดบึมมาดอกนี้มา 10K งามอยู่ตัวล่ะ เส้นเซมาเด้อ 10,836เอาที่ละเอา ไปนั่นอีกมาอู้ตัวแพงมาอีกอาลังวูดวิด นี่นั่นล่ะเกมนี้มันบ่แตกแต่มันหุนหวยเด้อเด้อเล่นยามใดบ่แตกแต่หัวร้อน เกมซุโมหานี่ อีกจักหน่อยเท่านั้นเรียบร้อย 46,711 เอาจังไดล่ะบัดตานี้นั่น ลมอีสานละขึ้นต่อบ่ได้เลยโอ้ยตาย เอายังไงล่ะบัดตานี้ทุกคน เปิดต่อไม่รอแล้วนะจ๊ะ เอ๊ะยังไง ได้อยู่140แม่งไม่มาก็น่าจะพอโอ้โหทำไมตัวนี้ลงบ่อยจังเลยวะเนี่ย เฮ้ยพี่เกต <coughs> พี่เกตมาอีกตัวหนึ่งเจ๊เจนจะ 50K นะ <laughs> เฮ้ยเจ๊ไม่ขออะไรเจ๊ขอ 50K เจ๊จะออกไปเลย เจ๊ไม่อยากโลภแล้วนะไม่อยากคือแบบว่าจริงๆอะถ้าขึ้นไป 50K เราเปิดขึ้น 100K ได้เลยนะ มีโอกาสขึ้นสูง <laughs> แต่ว่า พอก่อนก็ได้นี่ แดงมานะแดงมาโอ้แพงอยู่เด้อ700-800นี่ จบสวยรวยเนี่ยนะคะ 51,491 <laughs> มาอีกสักหน่อยนะคะไม่ลง อีกสักทีมาอีกไหม นี่ได้อยู่เหลืองฟ้า <coughs> ทุเรศนะคะ คนที่ทำแบบนี้ทุเรศต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยใครที่กำลังกินข้าวอยู่ คงไม่มีหรอกมั้ง โอเคเรียบร้อยทุกคนเอาไว้ที่ 51,000 เอ้ย 50,111 นะคะโอ้พี่เกตออฟโอลิมปัสเทพซูเทพมหาปลายลอยทีไรนี่ ขดคิงลุกตลอดเลยนะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันใครอยากตามก็ใต้คลิปแล้วกันนะว่าไปเว็บนี้มันก็โอเคอยู่นะ <laughs> ทุน 15,000 เด้อกำไรมาที่ 45,000 นะจวบจวบ bye bye ขอตัวลาก่อนชอบคลิปนี้กดไลค์เจเจนด้วยนะคะสวัสดีจ้า bye bye